เห็นป่ะเห็นป่ะ
จะไปไหนอะ
ไม่ได้ต้องมาแล้วมาไป
ไม่ได้
ถอยให้ผมชนนะ
คนละโรงเรียนมันต้อง
เขาถอยมาชนผมนะเย็ดเก้มโดนโพล่าแล้ว
หาอะไรทำก็ จอไปฟาร์มด้วย
เนี่ย
ไปไม่ถึง
ยูไปไหนอะ
ตรงเบิกรถ
ยูกิอะ
ไม่รู้
600 โล
อยู่มันนอนเอ้ยมันทำงาน
ลองปืนกูฟรีโดนกูยิงตายค้างบนเลยเฮียโง่ปืนแม่ง
รถหายแล้ว
ฝากไว้ใคร
เออดีแล้วผมไปไม่ถึงเนี่ยใบเนี่ยมาดิ
มึงโดนเหรอ
โอ้โหพี่เพิ่งรู้เหรอ
600 โล
เป็นชั่วโมงแล้วพี่ ผมบอกพี่อะ
ตรงไหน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 
หลังเขา
ไหนวะ
ผมขี่ขึ้นเขามาแล้วผมขี่ขึ้นเขามาแล้วโอ้พี่ผมหนีส้นตีนอยู่3 คันพี่ใจผมวางส่งจีกับพี่
มี600 โลไหม
มึงนัดเจอกูสักที่ดิถ้ามึงหนีอยู่อ่ะ
บนเขาที่เล่นกันประจำอ่ะบนเขาเฮ้อป่ะเขาสูงอ่ะ
กูเจอแล้ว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 
ลงมาโดนชนเลยอ่ะ
มึงขับไปตรงตลาดอะไรนั่นนี่เพื่อนจะได้มาช่วย
ลงล่างแล้วถอยลงล่างแล้วลงมาช่วยผมที่ล่างเขา
ตามอยู่ อุ้ยมันชนกู
พังแล้ว
สองผมมีไอ้เหี้ยกระตุกตายไปละ
พังแล้วครับอย่าหนีผมนะอย่าหนีผมนะเล่นนะอย่าหนีนะ ผมพังแล้วครับผมจะลงรถครับอย่าหนีกูนะมึงมาเล่นดิมา มึงอย่าหนีมึงต้องลงเล่นไอ้สัตว์แจ้งใบนะ
ใครป้าเนี่ยแล้วใครป้าไหนมา
ลงมาดิมึงจะหนีไปไหนไอ้สัตว์บัมอ่ะ
คนไหนป้าคนไหนมาหนูงง
ไอ้เหี้ยคืออะไรบัมแล้วหนีคืออะไรเนี่ย
ทำไมพี่อาทิตย์หล่ออย่างเลยครับ
เนี่ย
โคตรตึง
เขาหนีไปแล้วครับตอนนี้ตีเลยนี่ผมจอดกลางดงนี่ดูนี่
คลิปนั้นพี่ด้วยที่ตึงๆอ่ะไอ้ไม้อะไรวะจำไม่ได้
โพล่าใช่ปะ50ดำเนี่ยโพล่าใช่
ช่างมันช่างมัน
ดูคลิปเดียว
ลงลูกรอเพื่อน
แต่ทางนะเว้ย
เจเนีย
แต่ทางนะโดนชี้นะ
พารถมาอีกโอ้ ยุดเหนื่อยยุดพอ
ตีลูกกูทำไม หืม หืม
ตายหนึ่งแล้ว
หืม
ไหนอ่ะ
ไปฟาร์มแล้วก็ไปปล้นตังป้าต่อ
หืม
อุ้ยกดผิด
เต็มแล้ว
ขยันเหลือเกินไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอาโหไอ้เหี้ยตี
เดี๋ยวกูชุบกูมองไม่เห็นบ้านไม่ตรง
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดู
ดูให้หน่อยพี่ตายตายพี่ตายตายตาย
นี่
หมดหมดพี่หมดหมด
โหมึงตีหนักเกิน
ยังเหลือตัว
เนี่ยดูดิกูตีไปกี่ตัวไอ้เหี้ย
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคนเดียวพอ